สวัสดีครับ มื้อนี้ออกจากศาลามาเก็บเห็ดเนาะครับ ออกจากครัวเนาะ ว่าสินึ่งข้าวเลยบ่นึ่ง เลยย่างมาหาเลาะเบิ่งเห็ดก่อนเนาะ ว่าเทื่อมีซั่น แต่ก็พ้อละครับ ดอกหนึ่งครับ เบยแต่ย่างเข้ามาเนาะ พี่ครับ โอ้ หลายดอกอยู่ครับ หลายดอกอยู่ หลายดอก ที่แรกเห็นดอกเดียวอยู่เนาะ ก็ได้หมู่หนึ่งแล้วล่ะครับ ตั้งแต่เอามาจากตั้งแต่เนาะ พี่ครับ พอแล้ว พอแล้ว ล้มปะงางเลยครับ งัดขึ้น ที่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ครับ ดอกนี้ครับ ล้มทวนเลย งัดขึ้น ครับ โอ้ มื้อนี้ได้แกงหนึ่งแล้วครับ มื้อนี้ วันก็ได้ มื้อนี้ก็ได้เนาะ ครับ ฝนตกแฮงๆ ครับ เมื่อคืนประมาณ 2 ชั่วโมง ความดนเนาะ ตกแฮงๆ แล้วก็ดนพร้อม ตกเมื่อคืนนี่ครับ น้ำอยู่ทางใต้เนาะ หม่องน้ำฮ่องเนี่ย ฮ่องหม่องน้ำตกไหลบึ้มบึ้ม ฟังเสียงเนาะครับ ตกแฮงคักหลาย ครับ เข้ามามื้อใดก็ได้มื้อนั้นครับ เห็ด แต่คันให้หาเอาเป็นตาเป็นคู่อีหลีก็บ่ได้เนาะครับ ได้ก็พอได้ปิ้ง ตำแจ่วก็พอได้แกง ส่ำที่แกงนี่เนาะ แต่เตียได้ไปเต็มคุอีหลีก็บ่เต็ม แต่ว่าผู้เขาเจ้าไปทางไกลเขาเจ้าได้หลายอยู่ครับ แต่ว่าแอดเข้ามาจากนี่เนาะครับ จากศาลามานี่ นี่ศาลา จากหน้าปู่ทวดมานี่ พี่ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ กำลังติตีวงกว้างเนาะครับเนาะ กำลังติออกหลาย ครับ ต่อไปนี้แฮ่งติออกหลายเด้อครับนี่ หม่องใดมันเคยออกมันติออกหลายอยู่ เพราะว่าหม่องนี้มันก็บ่ออกเทื่อ มุมนี้เนาะ มันก็ติมาออก ครับ ซุมื้อก็หาอยู่แถวนี้บ่มีเนาะ ครับ เริ่มติออกอีกแล้วครับ หาไปเรื่อยเนาะครับเนาะ พาท่านผู้ชมหาไปเรื่อย หาเห็ดนำกันครับ มื้อนี้ครับ พี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ตีวงกว้างอยู่ ครับ ชุดก่อนก็มาเอาแถวนี้แหละ เริ่มออกอีกแล้วเนาะ เริ่มจะออกอีกแล้ว ครับ ผู้ใดอยากก็มาหาเก็บเด้อครับเด้อ อยู่วัดป่าด่านเม็ก หม่องมันออกนี่มันสิออกหลายอยู่เนาะครับเนาะ หม่องมันเคยออกเนาะ แต่ว่าแอดหากินแต่อยู่เนาะในวัดนี่ล่ะ ปั้นพระพุทธเจ้าน้อยเนาะ พระพุทธเจ้าน้อยปางประสูติ ก็มื้อนี้ก็สิเฮ็ดนิ้วมือกับผมเพิ่น ตากับหูก็แล้วเนาะ ตากับหูก็แล้วแล้ว ก็อีกบ่โดนครับ ก็คงจะได้เห็นทาสีเนาะ พี่ครับ โอ้ พี่ ย้ายไปเรื่อยเนาะครับเนาะ ย้ายไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อยอาจสิพ้ออีกอยู่เนาะครับเนาะ หลายดอกแล้วครับ หลายดอกแล้ว เดี๋ยวไปไกลก็เห็นอยู่เนาะครับ คันมี ถ้าจักหน่อยนี่คนหลั่งเข้ามานี่ก็บ่ยั้งครับ คันผู้หนึ่งบ่เอาก็ผู้หนึ่งเอา เพราะว่ามันแต่ละมื้อคนเข้ามาหลายเนาะ เห็ดหยังนี่ เห็ดเผิ้งบ่คือหยัง บ่แม่นเห็ดอิหยังบ่ ครับ พาท่านผู้ชมไปชมไปเรื่อย ชมป่าเนาะ แต่ละมื้อคันมาอยู่ด่านเม็กเนาะครับเนาะ คันมาอยู่ด่านเม็กนี่สิหาแต่เห็ด คันยามเห็ดออกเนาะ เพราะว่าตื่นได้เข้าป่าก่อนหมู่เลย ข้าวก็บ่ทันได้นึ่งครับ อวยออกไปจั่งไปนึ่งเนาะ กลับออกไป กลับออกไปจั่งสิไปนึ่ง มื้อคืนฝนตกแฮงคัก อีกมื้ออื่นมื้อฮือนี่แฮงสิคักเนาะครับเห็ด เพราะว่ามันตกแฮงคัก อื่นมื้อฮือนี่แฮงสิออกหลาย ผู้ใดอยากก็พากันมาเก็บครับ เห็นในยูทูบแล้ว มันติมีแต่สะออนบ่ได้กินเด้เนาะครับเนาะ เห็นแอดลงไป ได้กินแต่แอดผู้เดียวเด้ ผู้ใดอยากก็มาครับ เพราะว่ามันสิออกอยู่ซุหม่องเนาะช่วงนี้ เพราะว่ามันออกจั่งซี้แล้ว มันออกยายจั่งซี้แล้ว มันต้องออก หม่องอื่นนี่ก็สิออกยายคือกัน ช่วงนี้ยังทันได้เป็นหมู่ใหญ่ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ มันสิออกหลายครับเนาะ สิออกหลายมื้ออื่นมื้อฮือนี่ครับ ย่างช้าบ่ได้เนาะครับเนาะ ต้องย่างใส่ย่างใส่หม่องมัน ฟ้าวไปดึงข้าวพร้อมครับ หาเห็ดกับฟ้าวๆ หลายหม่องอยู่ครับ ป่าหม่องนี้ หม่องมันออก แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันออกหม่องใดแน่เนาะ แต่ว่าน้าแดงพามาเอามื้อนั้น มันจื่อหม่องบ่ได้ ทางพี้ละ จื่อหม่องบ่ได้เนาะ คันมันจื่อหม่องได้ก็ย่างใส่หม่องหั่นละ มันก็สิออกคือเก่าครับ พาท่านผู้ชมไปเลาะเนาะ อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดปวกบ่ เบิ่งกันนะ เห็ดหยัง โอ้ เห็ดปวก เห็ดปวกกำลังสิออกครับ เห็ดปวกจิก คันเห็ดปวกออกแล้วจักหน่อยนี่ เห็ดสักกะปีสิออกหลายเนาะครับ ครับก็หาไปเรื่อยสิเนาะหาเห็ดเนาะ เห็ดหยังนี่เห็ดใส่กับปีบ่ เห็ดนั่นเห็ดบานคำ ครับแม่นหยังขาวๆคือที่เป็นเห็ดอยู่เนาะเดี๋ยวเบิ่งฝาก ปลาแพ็กแมบๆเนาะ มาเบิ่งน้ำกันครับ โอ้เห็ดอีหยังวะ หลายแท้เห็ดหยังนี่ เห็ด บานคำ เป็นเห็ดละโงกไข่นะครับหลายดอก เห็นแต่ฝากปลายเพก ขาว พาเก็บเห็ดเพาะครับฝนตกเนาะ ฝนตกมันก็เลียวเห็นเนาะครับ พี่ครับดอกหนึ่ง อยู่หม่องน้าแดงญาติกันมื้อนั้นเนาะ นั่นครับ ขาว น้าแดงญาติกันอยู่มื้อนั้นก็อยู่รอดนี่ล่ะ ครับโอ้เหลียวเห็นเนาะ ฝนตกที่หาง่ายอยู่ครับ ซุ่มเสี้ยนเห็ดเพาะเนาะ เสี้ยนเห็ดเพาะนี่ที่ หากินง่ายอยู่ นี่ครับมันเป็นขาวๆ ครับ โอ้เห็นง่ายเนาะครับฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ครับ เสี้ยนเห็ดเพาะนี่ที่ได้ง่ายอยู่ครับถ้าหากมาหาเก็บเนาะ โอ้อยู่ที่ไต่ก็มีไต่หมู่ อยู่ทั้ง ครับ เมื่อนั้นน้าแดงมาอยู่นี่ญาติกันยาวๆอยู่นี่เนาะ เขาเจ้าก็ได้ ฝนตกแห้งเมื่อนั้นเขาเจ้าเลี้ยวเห็น มื้อนี้แอดก็สิมาเก็บเอาจั่งซี้ละมื้อนี้ แต่ว่าสิมีหลายบ่ซั่นน่ะโอ้พี่ครับ ดอกน้อยเนาะครับดอกน้อยๆกำลังสิใหญ่ก็มี โอ้คันมันบ่เอาเนาะนี่งัดขึ้นนะ งัดขึ้นแล้วว่ามันดอกใหญ่ พี่ครับ คน ตาดีก็ที่เห็นเนาะ หาเก็บก็ที่ได้เป็นแกงนะครับนี่ อยู่เลาะเก่าล่ะหม้องมันเคยออกนั่นล่ะผู้ใดมาก็ได้หมด ครับผู้ใดมาก็ได้ผู้ใดมาก็ได้เนาะ มา10หมู่20หมู่ก็มาเคลียร์แต่เลาะเก่านี่ล่ะ อยู่หน้าปู่ทวดนี่ล่ะ ปู่ทวดเพิ่นอยากให้ได้เนาะ พี่ครับ ปู่ทวดเพิ่นอยากให้ได้กิน พี่ ดอก มันละหายง่ายเนาะครับฝนตกแล้วคันแม่นผู้ ท่านผู้ชม มาหาก็สิได้คือกันเด้อครับนี่โอ้ดอกน้อยมันเสียดายเด้ พี่ครับ เป็นกีมกันอยู่3ดอกนี่ มันเหลียวเห็นเนาะครับเนาะฝนตกเนาะ คงแม่นน้าแดงเพิ่นญาติกันละแม่มื้อน่ะเนาะ น้าแดงเพิ่นมาญาติกันอยู่นี่ เพราะว่ามื้อนี้ก็ยังอยู่เนาะครับเนาะ ฝนตกแห้งมันได้เหลียวเห็นขาวๆปกติแอดก็บ่หาบ่เก่งดอก คันบ่เห็นขาวๆจั่งซี้ มื้อนี้เห็นขาวๆเนาะ หม่องใดมันหลายเนาะครับ หม่องใดมันหลายที่เหลียวเห็นโลด หม่องใดมันหลายเนาะ พาหาเห็ดเผาะเนาะครับ นี่ซุมหนึ่ง โอ้ พี่ซุมหนึ่งครับ พี่ไข่น้อยมัน น้อยก็เอาโลดเนาะ มันได้เห็นแล้ว ครับ ซุมน้อยๆนี่คันเฮาบ่มาเอาเนาะ มื้อรุ่นมามันก็สิใหญ่ มันก็ยังใหญ่ไปเรื่อยอยู่เนาะครับ เห็ดเผาะบ่หมดง่ายเนาะ เห็ดเผาะบ่หมดง่าย ยังออกไปเรื่อยอยู่ ครับ โอ้ ได้หลายดอกเลยครับอยู่นี่ เห็ดเผาะ ห้องแม่นน่ะแดงได้เป็นกำแล้วแม่ เพิ่นย่างเข้ามามื้อนี้ บ่แม่นได้เป็นกำเนาะ ต่อๆมาเพิ่นก็ได้เป็นหอบ ได้ผู้ละหอบผู้ละกอบ เพราะว่าเพิ่นเก็บอยู่บ่เซา เพิ่นได้หลายเนาะ น้ำเซาะเนาะครับ ทนเคลียร์น้ำเซาะ เห็นแต่ขอรอขี้แลอยู่ แกงเห็ดระโงกกับเห็ดเผาะใส่กันมื้อนี้ครับ ครับ หาเห็ดเผาะแล้วก็สิไปหาเห็ดระโงกต่ออีกเนาะ พี่ครับ ซุมหนึ่งครับ โอ้ ไข่น้อยมัน โอ้ ไข่น้อยมันฝังไว้ มันใหญ่ไปแล้วนี่ ครับ พวกขาวเนาะ มันยังสิมีอีกหลายอยู่ครับ ไข่น้อยยังสิใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ไข่น้อยๆเนาะ นี่ใหญ่บ่นี่ ใหญ่อยู่ ครับ เพีย โอ้ย ไข่น้อยๆก็หลายๆครับ ไข่น้อยมัน อันนี้ก็ใหญ่อยู่ เห็นแต่ขาวๆวานที่หลัง เห็นหลัง โอ้ ไข่น้อยหลายครับ พี่ครับ ซุมหนึ่ง ฝนตกมาก็ใหญ่คือเก่าครับ แม่นไปหมดครับ เสียเห็ดขาวจากภาคอยู่ทาง มื้อนี้หาเก็บอยู่ขี้เก่าคน ครับ ขาวจากภาคอยู่เนาะครับเนาะ พี่ครับ ซุมหนึ่งครับ ซุมคนบ่เห็น ดอกใหญ่เนาะ มื้อนี้ก็อยู่หน้าปู่ทวดนี่แหละครับ อยู่วัดป่านี่ละ หน้าปู่ทวดนี่ละ บ่อยู่ไกล ครับ น้ำเหงาไม้ก็ยังมีเนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้เห็ดระโงกหลายเนาะครับเนาะ ได้ แกงใหญ่พุ่นล่ะครับมื้อนี้ แกงเห็ดเผาะใส่กัน ครับ อยู่นำกองไฟพาหมอนุชเอามื้อนั้นอยู่นี่ล่ะ กองเอเล่อยู่ ผู้ใดมาก็ได้หมดอยู่แถวนี้เนาะครับ 10 คน 20 คน เข้ามาก็มาเคลียร์อยู่หม่องเก่ากันเนาะ พี้ครับ ขาวๆ พี้ คนยังบ่เห็นอยู่เนาะครับ ยังเป็นกีมกีมกันขึ้นเสยอยู่ ผู้ใดดูหาก็ได้คือว่าแล้วเนาะครับเนาะ ข้าหาแต่เห็ดทันได้นึ่งข้าวอยู่ครับ ว่าสิไปนึ่งข้าวเห็ดเผาะก็ยังหลายอยู่เนาะ ครับ หาไปเรื่อยเนาะครับ พี่ครับ ยังอีกอยู่พี้ คนบ่เห็นดอกใหญ่มัน มีดงัด มีดงัดขนดเนาะ ดอกใหญ่ครับ ดอกนี้แฮงใหญ่คัก มันอยู่นำกองไฟเนาะ คนบ่เห็น เพี้ย เพี้ย แฮงดอกใหญ่คัก มื้อนั้นเอาอยู่กับหมอนุชอยู่นี่ล่ะ โอ้ย มัน คนบ่เห็นเนาะครับเนาะ พุ้นน่ะ ดอกทอปูมือเลย เพี้ย เคลียร์ลงไปยังไปเห็นอยู่เนาะครับ ทางใต้ เอามีดเคลียร์ลงไป อันนี้มันดอกน้อยดอกครับ ขาวๆ นี่ พี่ เคลียร์ลงไปยังมีอยู่ครับ เพี้ย เพี้ย โอ้ย หลาย บ่ได้เป็นโลคือหมอนุชอีกอีดีบ่นี่ เพี้ย งัดลงไปเนาะ คนบ่มางัดเอา งัดลงไปยังอยู่ เพี้ย เพี้ย ไต่มีดลงไป โอ้ ดอกใหญ่คัก ดอกทอปูมือเนาะ เบิ่ง แอดที่เคลียร์หาเบิ่ง ที่มีอีกบ่ เบิ่งหันคืองัดลงไปคือหลายๆ งัดลงไปเท่าใด โอ้ แฮงดอกน้อยหลายครับ อยู่ที่ใต้ เพี้ย เสียดอกน้อยมัน ทบกันไว้คือเก่าเนาะ พุ้นน่ะ งัดขึ้นมามีแต่ดอกน้อย ดอกเห็ดครับ มันปลูกทั่วไปเนาะ ยาย ถมดอกน้อยไว้ครับ ถมดอกน้อยไว้ มื้อรุ่นยังมาเก็บเอาอีก มีแต่ดอกน้อยๆ ครับ เต็มอยู่ ขาวจากผากเลย พุ้นน่ะ แต่เสียเห็ด ไข่เห็ดเนาะ เคลียร์ทางนี้กัน เทียนมี ยุงกับพอยุงครับ ยุงหลาย ยุงหลาย เดี๋ยวเตรียมใบไม้ปกไว้ ปกไว้ ยามใหญ่จั่งเอา ครับที่มางัดลองเบิ่งทางพี้เนาะ เทียนมี เบิ่งหันงัดไปยังมีอยู่ บ่มีครับ แถวนี้บ่มี เบิ่งทางนี้กัน เทียนมี ตะเกียว อยู่ใต้มี พี่ครับดอกหนึ่ง ใต้ใบตอง อยู่นี่แหละครับ หน้าปู่ทวดนี่แหละ บ่ไปไสละ เก็บอยู่นี่แหละ ผู้มาก็ดีเนาะ ผู้ใดมาก็มาเก็บแต่อยู่นี่แหละ เขาเจ้าก็ได้กันเบิดทุกคน ผู้ใดมาก็มาเก็บแต่หม่องเก่าเนาะ พี่ครับ เป็นขาวๆ พี่เนาะ แม่นเบิดนั่น คันแม่น นี่ครับ คนที่แม่นอยู่นี่ โอ้ แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ นี่หม่องหนึ่ง โอ้ แม่นอยู่ แม่นอยู่ เพีย ยุงกับพอยุงบาดนี้ มันเห็นขาวๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไป เพีย ดอกหนึ่งมันน้ำทังมา น้ำทังมาอยู่นี่เนาะ พี่ ซุมนี่คนที่แม่นนี่ แม่นอีหลีครับนี่ โอ้ ดอกน้อย กำลังสิใหญ่ เขี่ยลองเบิ่งเทียเห็น อีกดอกหนึ่งครับ ผู้ตาดีใครเนาะครับ ผู้ตาดีที่หาง่าย ผู้อันหูแจ้งตาใส เทื่อเป็นมัวๆ แอดก็หาบ่เคยเก่งปานใด พี่ครับ ขนาดคนเคลียร์ซุมื้อนี่ครับ อยู่นำกองไฟนี่ เพีย โอ้ พี่ครับ ขนาดคนเคลียร์ซุมื้อนี่ครับ นี่ครับ ขนาดคนเคลียร์ซุมื้อ นี่ ขนาดคนเคลียร์ซุมื้อเนาะ มันยังรอดสายตาได้อยู่ นี่ เคลียร์ไปเคลียร์มายังเห็นอยู่ใต้ดิน นี่ครับ ดอกหนึ่ง สองดอกอยู่ใต้กัน สามดอก สี่ดอก เอ็นงัดขึ้นมาแต่ได้แห่งหลายครับ นี่ใต้ๆ เฮีย มื้อนั้นมาเอากับหมอนุช เพิ่นงัดขึ้นงัดขึ้นซี่ละ เพีย เพีย เอา แห่งหลายแห่งใต้ อยู่เหง้าไม้ อยู่ตอไม้เนาะครับ ตอไม้แห่งหลาย ตอไม้นี่ อ้อมต้นไม้อยู่ งัดขึ้นเท่าใดแห่งหลายเนาะครับ มันบ่ทันได้แก่เลยครับ ยังอ่อนอยู่ เพราะว่ามันก็ใหญ่ขึ้นมา ซุมใหญ่ก็ใหญ่นำก้น นี่แม่นหมดนะครับ ซุมใหญ่ก็ใหญ่ นี่พี้ครับ ซุมหนึ่ง มันก็ซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เนาะ มันใหญ่นำก้นไปเรื่อยๆ ซุมเฮาเคลียร์ไปเห็นดอกน้อยมันบ่ตายเนาะ ฝนตกมาก็เลยใหญ่ขึ้น เพี้ย เอามีดงัดขึ้นซื่อๆ ก็เห็นครับ มีดงัดขึ้นซื่อๆ ก็เห็นเนาะ โอ้ย แต่ดอกใหญ่ เพี้ย มีดงัดขึ้นซื่อๆ ก็เห็น งัดเบิ่งกันนะ มีอีหลีบ่ นี่คือหยัง ไข่น้อย ไข่น้อยจังซี่แหละครับ คนงัดไปถมไปถมมาเลย นี่ครับ เพี้ย เพี้ย ดินมันนวลมันเลยใหญ่ไวเนาะ คนงัดไปงัดมา มื้อนี้มาเคลียร์เห็ด พี่ครับ ดอกหนึ่งอยู่นำต้นไม้ เพี้ย เพี้ย อยู่ในพี้ แต่ดอกใหญ่ครับ พี้ครับ กองกันอยู่พี้ครับ กองกันอยู่พี้ พี้ พี้ โอ้ เพี้ย เคลียร์ไปก็เห็นโลด นี่ อยู่ในดินเดียวหน่อยเดียวเห็นปั๊บ ขาวๆ เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยไปนึ่งข้าวแล้วจึงกลับมาหาอีกเนาะครับเนาะ ครับ งัดขึ้นหม่องใดก็ยังมีคือเก่าเนาะครับเนาะ งัดขึ้นยังเห็นอยู่ ว่าสิไปนึ่งข้าวบ่ได้ก็เคลียร์เบิ่งยังอยู่เนาะครับเนาะ เสี้ยน้อยยังขาวจากผากอยู่ในใต้ครับ อีกบ่ดนก็ใหญ่คือเก่าเนาะ อีกบ่ดนก็ใหญ่คือเก่า ครับ เทิงเห็ดระโงกเห็ดเผาะเนาะครับ ได้เคิ่งคุพอดี นึ่งข้าวก่อนครับ เหลือที่สวยครับ พระพุทธเจ้าน้อยก็เหลือแต่ผมเพิ่นเนาะ เหลือแต่ผมเพิ่น วานนี้เฮ็ดนิ้วตีนกับหูเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดนิ้วมือครับ มื้อนี้สิเฮ็ดนิ้วมือเนาะ หากท่านผู้ชมสนใจอยากปั้นก็ติดต่อได้เนาะครับเนาะ เบอร์โทรก็ 0627269206 เนาะครับ เบอร์โทร ขณะนี้ก็ปั้นอยู่วัดป่าด่านเม็ก ขณะนี้เนาะ สวัสดีครับ